ถี่ไม้แรกเลยนะครับ ยังไงก็บ่พลาดนะครับผม ฝากไว้ตัวนะครับ คาบูกิไล่ลุยได้ทุกหมายนะครับผม ครับผม สวัสดีนะครับผม เจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ จากที่การที่หายไปนะครับ <laughs> เมายาการยังงานนะครับ วันนี้เรามาตีปลาลิมนะครับนี่ ดูหมายนะครับ เป็นหมายน้ำไหลนะครับผม ที่ผมยืนนี่มันจะเป็นต่อที่น้ำที่น้ำผ่านนะครับ นี่เป็นหมายน้ำไหลนะครับ เราอย่ามาลองตีดูนะครับ คาบูกิสีน้ำตาลนะครับผม พี อี ก็อะตอมทักแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตีดูนะครับ ว่าจะได้แต้มได้ตั๋วก่อนนะครับผมไปเลย ไปแล้วครับไม้แรกนะครับ หมายน้ำไหลนะครับ น้ำไหลแทงโค้ง โดนแล้วนะครับผม งัดเลยนะครับ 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 น้ำไหลแทงโค้ง โดนแล้วนะครับผม งัดเลยนะครับ นี่ ฝากไว้ตัวนะครับผม กบยางคาบูกินะครับ ไม้เดียวไม้แรกเลยนะครับ ไม้น้ำไหลนะครับผม สีน้ำตาลนะครับผม ฝากไว้ตัวนะครับ พี อี ก็ อะตอมทักแปดนะครับผม กิฟเบอร์หนึ่งของคาบูกินะครับ ฝากไว้ตัวนะครับผม นี่ถี่ไม้แรกเลยนะครับ ยังไงก็บ่พลาดนะครับผม ฝากไว้ตัวนะครับ คาบูกิไล่ลุยได้ทุกหมายนะครับผม ฝากไว้ตัวนะครับผม สำหรับหมายนี้นะครับผมหนึ่งแต้มนะครับแน่ หนึ่งแต้มนะครับ ฝากไว้ตัวนะครับผม พี อี อะตอมทักแปดนะครับ กิฟคาบูกินะครับผมกบยางก็เหมือนเดิมนะครับ คาบูกินะครับผม ฝากไว้ตัวนะครับ เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับผมสำหรับหมายนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายนะครับผมไป